คือเราแค่รู้สึกว่าเหมือนโอกาสมาเราก็รับหมดคือตอนนั้นแค่แบบโอกาสมาฉันก็รับหมดแล้วนึกออกปะ
อืม เออ
แบบว่าทำมิวสิกวิดีโอหรอวิไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำงานยังไงแต่ว่ารับไปก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่
เออ เออ
balance เราจะ harmony เราจะทำทุกอย่างไปพร้อมๆกันแต่ต้องมีคุณภาพด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ อืม อืมอืมอืม
อันเนี้ยคือคิดได้ทั้งตัวเองและคนใกล้ตัวเอามาบอกเราใหม่มากไม่เข้าใจ
เออ
พ่อแม่ไม่เข้าใจเลย เพราะว่าเราเป็นฟรีแลนซ์แล้วพอเราบอกเขาว่าฟรีแลนซ์ลองนึกย้อนกลับไปแบบแปดประมาณแปดปี
อ่ะ <laughs> นับนิ้วก่อนกี่ปีที่แล้ว
ประมาณประมาณแปดปีที่แล้วคำว่าฟรีแลนซ์คือมันไม่ได้แบบเป็นที่รู้จักขนาดนี้ฟรีแลนซ์ของพ่อแม่เราคือการว่างงานรู้สึกว่าปล่อยวางให้เป็นช่างมันให้ได้ก็จะก็จะเครียดน้อยลงอืม
อืมอืม เออ อืมอืมแล้วมีหอม ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของมิมีนะคะ วันนี้เราอยู่กันในรายการ Mind Secret Journey นะคะ รายการที่จะมาแชร์ความลับเส้นทางความคิดแล้วก็เรื่องราวชีวิตว่า เฮ้ย พี่ๆ น้องๆ ที่เราเชิญมาเนี่ย กว่าเขาจะเจอเส้นทางการทำงานที่ใช่ แล้วก็วิธีดูแลหัวใจที่ชอบเนี่ย เขาผ่านอะไรกันมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับแขกรับเชิญของเราวันนี้เลย ก็คือคุณเฟิร์น
สวัสดีค่ะ
คุณเฟิร์นเป็นสไตลิสต์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าช่วงแรกกันเลยค่ะ ช่วงแรกนะคะก็เป็นช่วง Present Journey นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับคุณเฟิร์นว่าปัจจุบันเขาทำอะไรอยู่บ้างนะคะ ตอนนี้คุณเฟิร์นทำอะไรอยู่บ้าง
ค่ะตอนนี้ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นสไตลิสต์ค่ะก็ทำทั้งภาพนิ่งแล้วก็เคลื่อนไหวด้วยค่ะแล้วก็มีพาร์ทไทม์อินฟลูเอนเซอร์นิดหน่อย
เอ้ย
ใช่ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวแปะช่องทางงานไว้ให้หน่อยนะคะ
ติดต่อได้ ติดต่อได้ ใครต้องการสไตลิสต์นะคะ
ค่ะ
แล้วอะไรคือความสุขของเฟิร์นในปัจจุบันนี้ ในการทำงานละกัน อะไรที่ทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย อยากตื่นเช้าขึ้นมา
ถ้าอยากตื่นเช้าขึ้นมาทำงานอ่ะก็ต้องเป็นเงิน
<laughs> เออถูกต้อง
เนาะเพราะมันก็เป็นแรงเป็นเป็นสิ่งขับเคลื่อนที่อยากให้แบบตื่นมาในทุกๆเช้าที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นความสุขของการทำงานอ่ะคือเราอ่ะชอบเจอคนแล้วงานเราอ่ะคือเจอคนเยอะแบบเจอคนใหม่ๆรู้สึกว่าแบบความสุขของเราคือการ
อืมอืมอืม อืม
challenge เพื่อให้ลูกค้าแบบพอใจในงานเราทีมงานแบบชอบที่ได้ทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม จริงๆ คุณเฟิร์น ถ้าหลายๆคนแบบเห็นแบรนด์ใน ไอ จี และแบรนด์ดังๆ หลายแบรนด์ เป็นฝีมือของเขานะคะ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวอาจจะแบบ pop pop ภาพไว้นิดๆหน่อยๆ
ได้ค่ะ
เออ จะได้รู้ว่าเฟิร์นทำอะไรอยู่
อย่างที่เราเจอกันก็เจอจากการที่
ถ่ายงานเอสตา
ถ่ายงาน <laughs> คุณเบบีเป็นลูกค้า
แล้ววันนี้ก็มาเป็นแขก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือคนกันเองทั้งนั้น
ใช่ก็อย่างที่คุณเบบีเห็นอะก็คือทำงานกับเฟิร์นก็จะ
เออเออ
ก็จะ get vibe ประมาณหนึ่ง
ใช่ใช่
ว่าในกองหรือเวลาเฟิร์นทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ vibe ดีๆกลับไปอืมแล้วก็ได้งานดีๆด้วยไม่ใช่แค่
อืม ใช่ใช่
vibe อย่างเดียว
เออแต่งานคุณเฟิร์นดีแล้วก็รู้สึกว่าไม่ตึงเครียดเกินไปแล้วก็
อืม อืม
ยังอยู่ใน time frame แล้วก็เหมือนกับ
ค่ะ
quality ทุกอย่างมันเออได้ ไม่ได้อวยนะทุกคนหมายถึงเขาดีจริงๆเออ
ได้รับคำชมโอเคค่ะ
อ่ะแล้วในการทำงานรู้สึกว่างานของเราที่มันก็ดูใช่ตัวเองอยู่ตอนเนี้ยมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง
คือ อันนี้ความเห็นส่วนตัวคือเราอะรู้สึกว่างานที่เราทำปัจจุบันอะคือตอบโจทย์กับเราคือหมายถึงว่าได้เจอคนเยอะได้แบบแลกเปลี่ยนผู้คนเจอผู้คนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยได้อัปเดตแบบเออแฟชั่นความสวยความงามอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่างานเนี้ยมันเป็นแบบข้อดีสำหรับเราที่เราแบบได้ทำมันนี้
ได้ อืม อืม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  อืม
ส่วนข้อเสียคิดว่ามันน่าจะแบบคล้ายๆกับอาชีพปกติทั่วๆไปแหละที่มันจะต้องมีแบบความเหนื่อยความเครียดเราต้องแบบแบกรับความคาดหวังของลูกค้าแบบจะต้องทำให้ดีทีมงานเขาก็คาดหวังอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
ก็เลยคิดว่าข้อเสียน่าจะเป็นแบบเรื่องปกติที่แบบทุกคนอะทุกอาชีพ
ต้องเจอ
ก็น่าจะเจอไม่ได้แบบสำหรับเราอะคืองานเราอะไม่ได้มีข้อเสียอะไรที่แบบพิเศษกว่าสิ่งอื่นๆอืม
อืมอืม อืม แปลว่าจริงๆก็ joy มากๆกับอาชีพสไตลิสต์ป่ะ
ก็จอย
แล้วตอนนี้แบบเป็นอาชีพสไตลิสต์มาประมาณกี่ปีแล้ว
ถ้าที่เป็นสไตลิสต์เลยจริงๆจะประมาณแปดปีค่ะ
แล้วขอถามเพิ่มนิดนึง ตอนที่แบบมาทำสไตลิสต์อะไรเงี้ยที่บ้านมองยังไง
อือหือ
เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่อาจจะใหม่สำหรับ gen เขาปะ
ใหม่มากไม่เข้าใจ
เออ
พ่อแม่ไม่เข้าใจเลยเพราะว่าเราเป็นฟรีแลนซ์แล้วพอเราบอกเขาว่าฟรีแลนซ์ลองนึกย้อนกลับไปแบบแปดประมาณแปดปี
อ่ะ <laughs> นับนิ้วก่อนกี่ปีที่แล้ว
อ่าประมาณประมาณแปดปีที่แล้วคำว่าฟรีแลนซ์คือมันไม่ได้แบบเป็นที่รู้จักขนาดนี้ฟรีแลนซ์ของพ่อแม่เราคือการว่างงาน
อืมอืม เหมือนรอคนโทรมาเอางานให้อืมอืม
ใช่ใช่ ถามว่าเขา get ไหมเขาไม่ได้ get แต่เขาก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ดิ้นไปได้แหละ
เฮ้ยเขาก็มีความเชื่อในตัวเรานะ
ใช่เหมือนก็เออก็น่าจะดิ้นไปได้แหละอะไรอย่างเงี้ยพอเขาไม่รู้จักอ่ะก็ต้องยิ่งอธิบายเนาะว่าสไตลิสต์คืออะไรฟรีแลนซ์คืออะไรก็ใช้เวลานิดนึงแต่บังเอิญว่าพ่อแม่เราน่าจะเป็นแบบเป็นอยู่ตรงกลางละกันระหว่างหัวโบราณกับหัวสมัยใหม่มันก็เลยแบบประกอบกับเราด้วยที่เป็นแบบนักเถียง
อะไร อืมอืม อืมอืม อืม
นักเถียงนักสู้ใช่เขาก็แบบพยายามเข้าใจมาตลอดจนตอนนี้เขาก็โอเคเวลาแบบไปเจอใครอะไรอย่างเงี้ยถามว่าลูกสาวทำอะไรทำสไตลิสต์สไตลิสต์คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเปิดงานให้ดูอันนี้ลูกทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลือกอันที่ทำกับดาราหน่อยที่แบบคนอื่นเขาก็จะรู้จักอะไรอย่างงี้ประมาณนั้น
<laughs> นางเหี่ยแห่งชาติ <laughs> อืม อ่ะอ่ะ โอ้ย <laughs> เฮ้ยเขาก็ภูมิใจในตัวเรามากนะตอนเนี้ยเพอเขาก็เหมือนกับเออตบมือค่ะ
เขาภูมิใจมาตลอด เขาภูมิใจตั้งแต่สอบเข้ามหาลัยหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละแต่แค่ไม่แสดงออกกับเราเฉยๆเขาไป
เออเออเออ
proud to present ให้คนอื่นดู
เออแต่มันจะเป็นสไตล์คนจีนเป็นแต้จิ๋วที่เขาจะไม่ได้แบบมาชมเราต่อหน้าอะไรเงี้ย
อืม
หรือว่าเขาก็มีชมบ้าง
มีชมก็ถ้าทำดีก็ชมแต่ว่าถ้าแบบเล็กๆน้อยๆก็เฉยๆไม่ได้ไม่ได้อะไร
เขาอาจจะแอบอมยิ้มแต่เขาไม่พูดกับเราอะไรเงี้ยว่า <laughs> เดี๋ยวไปดูช่วงต่อไปกันค่ะว่ากว่าคุณเฟิร์นจะมาถึงทุกวันเนี้ยเขาผ่านอะไรกันมาบ้าง ช่วงต่อมานะคะเป็นช่วง Along the Journey กว่าที่คุณเฟิร์นจะมาเจอทางที่ใช่แล้วก็งานที่แบบทำปัจจุบันนี้เขาผ่านอะไรมาบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณเฟิร์นต่อเลยก็เฟิร์นจบอะไรมาเล่าให้ฟังยาวได้เลย
เรียนอะไรมาบ้างเอาตั้งแต่
เอาตั้งแต่มัธยมก็ได้อืม
มัธยม โอเคมัธยมก็คืออยู่โรงเรียนศึกษานารีฝั่งธนสะพานพุทธใช่ค่ะแล้วก็จบมหาลัยมสวเป็นคณะศิลปกรรมศาสตร์เอกออกแบบแฟชั่น
อืม อืมมันต่างกับแฟชั่นปะ
มันคือแฟชั่นแหละค่ะแต่ว่ามันเป็น
ไม่ใช่แฟชั่น
subset อยู่ในศิลปกรรมศาสตร์อืมมันก็เป็นเอกออกแบบแฟชั่นใช่อันนี้คือที่แบบเรียนจบมา
อ๋อโอเคโอเค อือหือ
อือหือ
ตอนเรียนมัธยมเรียนสายอะไรอยากอยากรู้อะ
เรียนสายศิลป์คำนวณที่ไม่เก่งเลข
<laughs> ประทับใจ
เพราะว่าอยากเข้าวิทย์คณิตแต่ว่าคะแนนไม่ถึง
เออ แล้วตอนนั้นอะไรที่ทำให้เรารู้ว่า เฮ้ย เรียนจบม หก แล้ว แล้วเราควรจะไปต่อด้านแฟชั่น
อ่าฮะก็คือถ้าให้พูดกันตรงๆ คือจริงๆอยากเป็นทันตแพทย์
อืม
ความฝันแรก
จากทันตแพทย์อืม
ความฝันแรกอยากเป็นทันตแพทย์ เพราะว่าตอนเด็กอะเวลามันต้อง check up ฟันทุกๆหกเดือน
อืม
ทุกคนอะจะชอบเกลียดการไปหาหมอฟันไม่ชอบกลิ่นหมอฟันเนี่ยชอบเลยรู้สึกว่าฉันอยากเป็นทันตแพทย์
อืมอืม เออเออ
อันนี้คือความความฝันแรกตั้งแต่เด็กก็คืออยากเป็นทันตแพทย์
เออ
ที่บ้านก็รู้ว่าอยากเป็นทันตแพทย์ แล้วก็พอเรียนเหมือนพอระบบการศึกษาไทยมันก็จะมีแบบยื่นคะแนนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือถ้าเป็นทันตแพทย์อะมันต้องเรียนวิทย์คณิตอยู่แล้ว แล้วก็พอจะขึ้นมปลายก็คือเล็งไปเลยว่าฉันจะเอาวิทย์คณิต แล้วมันเป็นค่านิยมด้วยณสมัยนั้นนะตอนนี้อาจจะไม่ได้เป็นแล้ว
อืม อืมอืมอืม
เหมือนคนที่อยู่วิทย์คณิตอะคือเก่งรองลงมาคือศิลป์คำนวณเพราะว่าระบบตอนนั้นคือถ้าถ้ายิ่งได้เรียนวิทย์คณิตอาจจะเลือกคณะได้เยอะกว่าเรียนภาษาหรืออย่างของโรงเรียนเรามีแบบเออศิลป์สังคมอะไรเงี้ยก็อาจจะมีตัวเลือกน้อยอะไรประมาณนั้น
อืม เออเออเออ เออเออ อืม
แล้วพอไม่ได้วิทย์คณิตก็คือมันก็ต้อง choice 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 มันก็มาอยู่แล้ว
ตัด ช้อยตัดช้อย
อันดับสองก็คือศิลป์คำนวณ
เออ
เดิมก็เลยเรียนศิลป์คำนวณใช่ แล้วก็พอเรียนศิลป์คำนวณไปได้เทอมเดียวก็คือม
อืม
สี่เทอมหนึ่งก็คือเริ่มหาคณะเริ่มเร็วมาก
หุยเธอเก่งมากที่เธอรู้ตัว
เริ่มเร็วมาก ใช่ เพราะว่าพอเรารู้ว่าสิ่งที่เราอยากเป็นอ่ะมันต้องใช้วิทย์คณิตแต่วิทย์คณิตไม่ได้
เออ อืม
มันมีอะไรอีกที่เราจะไปได้ณตอนนั้นน่ะถ้าจะเรียนถาปัตย์อ่ะต้องเป็นวิทย์คณิต
อืม อืม
อ่ะถาปัตย์ก็สนใจ แต่โดนตัดโดนตัดบทไปแล้ว
เอ้ยนี่นี่มาอยู่คณะถาปัตย์
โดนตัดจบไปแล้ว เพราะว่าเราเรียนศิลป์คำนวณอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเหมือน research ด้วยตัวเองแหละว่าแบบเออมันมีอะไรบ้างที่ไม่ต้อง admission
เธอเด็กโควต้าเหรอ
เออสอบตรง
สอบตรง
ก็คือ
เออเออ
ตั้งแต่ม สี่ เทอมหนึ่งเลยก็คือหาเลยว่าอะไรที่มันไม่ต้อง admission อะที่ไม่ต้องสอบแล้วยื่นคะแนนแล้วเราสอบตรงอะ
เราเรา เราเหมือนกัน
อืมใช่ไหม
เราเป็นเด็กสอบตรงเออ
เราเป็นเด็กสอบตรง แล้วก็นั่นแหละก็เลยมาเจอคณะมัณฑนศิลป์ก็คือเริ่มเริ่มมาสาย
อืม
art เลย แล้วก็เริ่มศึกษาแล้วก็เริ่มรู้ว่าอ๋อเขาต้องแบบเรียน drawing นะเขาต้องเรียนติวนู่นนี่นั่นนะอะไรอย่างเงี้ยณตอนนั้นยังไม่ได้มีแฟชั่นอยากเข้าจิวเวลรี่แล้วก็พอประมาณม
อืมอืมอืม
ห้ามันต้องเริ่มลง detail จริงจังแล้วว่าแบบเธอจะไป part ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดันมีแฟชั่นป๊อปขึ้นมาก็เลยไปทางนี้
ทางไหน ลองยืนจบที่ว่ามาสายแฟชั่น
ใช่ก็เลยเรียนออกแบบแฟชั่น แต่ว่าระหว่างเรียนอะคือที่มหาลัยเราอะเขาจะสอนแบบเหมือนสอนให้เป็นดีไซเนอร์สอนให้ตัดเย็บเป็นดีไซน์เป็น
อืมอืม
ก็ยังดันรู้ตัวเร็วอีก ก็คือเหมือนประมาณแบบปีสองอย่างเงี้ยเรียน pattern รู้เลยว่าไม่ชอบ
ไม่ใช่ทางเนาะ
ไม่ใช่ทาง
เออ
คือชอบที่เสร็จออกมาแล้ว ไม่ได้ชอบที่จะต้องมาประกอบร่างขึ้นมาก็เลยแบบเหมือนจับทางได้เลยว่าโอเค
ประกอบเออเออ
อะไรที่จะเป็น pattern หรือเย็บ
อืมอืม
ฉันจะไม่แตะ แต่ถามว่ารู้เรื่องไหมรู้เรื่องนะหมายถึงว่ารู้ว่า pattern อันนี้คืออะไร
อืมอืม
ต้องเย็บยังไง แต่ว่าจะไม่ทำ
เข้าใจ
อืม
เราเข้าใจมาก เพราะว่าจบ product มาแต่ก็ไม่ได้อยากจะไปดูสายการผลิตหรืออะไรอยากทำแบบสวยๆงาม
อืม อืมคือรู้ รู้เหมือนเหมือนรู้เพื่อที่จะเอาไว้สั่งงานได้แต่จะไม่ทำไม่ชอบ
ๆอืมอืม แล้วพอเรียนจบมาเราก็รู้สึกว่าอย่างนี้ทางที่เป็นดีไซเนอร์น่าจะตัดทิ้งถูกไหม
ยังคงยึดเป็นดีไซเนอร์อยู่ เพราะว่าเราเรียนมาสี่
อื
ปีมันก็แบบเหมือนมันก็เหมือนโดนกรอบนิดนึงอะว่าเออถ้าเธอเรียนออกแบบแฟชั่นออกแบบแฟชั่นก็คือดีไซน์
ม ใช่มันก็ต้องก็ต้องเป็นดีไซเนอร์เออ
มันก็คือดีไซเนอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนเรียนจบเลยก็คือมันมีมันมีการโชว์ thesis เนาะ
อืม
แล้วเราก็คือมีประมาณ สองสาม แบรนด์ติดต่ออยากให้ไปทำงานด้วยเป็นดีไซเนอร์
โอ้เธอป๊อปนะเนี่ย
เธอป๊อปเลย ฉันป๊อปเลย ก็คือเป็นแบบดีไซเนอร์อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืม
แต่ว่าไม่ได้อยากเป็น
อืมใจมันไม่ได้
มีมีเข้าไปลองมีเข้าไปลองประมาณสองแบรนด์แล้วก็มีแบบส่ง port อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมันไม่ได้อะเหมือนแบรนด์ที่เราไปลองแล้วก็ค้นพบว่าไม่ได้
ไม่ใช่ทาง
มันไม่ใช่ทาง
แสดงว่าตอนไปฝึกงานไหมมีฝึกงานไหม
มีฝึกงานแต่ว่าก็เป็นฝึกงานเป็นดีไซเนอร์ใช่
ก็คืออืม ก็ก็เริ่มรู้ตัวมากๆไหมว่าไม่ใช่
อันนั้นอันนั้นด้วยความที่ไวท์มันสนุกแต่ก็เริ่มรู้แล้วแหละว่าถ้าแต่คืออันนั้นมันเหมือนเป็นแบรนด์เล็กๆ
อืม อืมอืม
เขาก็จะแบบว่าไม่ได้แบบว่า force อะไรเราขนาดนั้นถ้าเรามีไอเดียอะไรก็คือเสนอได้เราก็เลยรู้สึกสนุก
อืม
กับตรงนั้นแต่เราจะสนุกตอน part ที่ถ่ายงานของเขา <laughs> แบบ part ที่ถ่ายแบบ part ที่คิดว่าฉันจะต้องจิ้มนางแบบคนไหนดีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้า
เออเออ เออได้เลือกเออ
ใช่แต่ถ้าดีไซน์ปุ๊บเราก็จะแบบได้แค่เป็นพวก textile หรือ detail อะไรเงี้ยจะไม่ไปถึงขั้นแบบเอาเป็นเสื้อทรงนี้ดีกว่าอะไรเงี้ย
อืมอืม pattern อืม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 
ก็จะไม่
จริงๆฟังมาถึงตรงนี้เริ่มรู้สึกว่าชีวิตคนเราถ้าลองทำแล้วรู้ว่าไม่ชอบอะไรอาจจะเจอสิ่งที่ชอบจริงๆเพราะว่าเราก็จะเหมือนแบบเฮ้ยไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนี่หว่าตัด
ใช่ใช่ใช่ อืม
choice
ตัด choice ตัด choice ตัวเอง
เออตัด choice แล้วเรียนจบมาทำงานทันทีเลยไหม
ตั้งแต่ตอนปีหนึ่งเราจะเป็นพนักงานขายของ
อืม
คือไม่รู้ว่าทุกคนจะรู้จักอยู่ไหมอะมันชื่อแบรนด์ Common Tee อะมันดังมากนะที่จตุจักรในยุคหนึ่ง <laughs> ใช่ก็คือเป็นพนักงานขายเสื้อยืดแบรนด์
เออเออเหมือนมันเออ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 
Common Tee ที่จตุจักร
แล้วเราต้องไปที่เจเจทุกเสาร์อาทิตย์
ใช่ ก็คือ
ขยันมาก
เรา เราก็คือเรียนเรียนที่มหาลัยแล้วแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็คือไป
เออ
ตอนนั้นอะแค่รู้สึกว่าฉันจะได้เงินค่าขนมเพิ่มเพื่อเอามาปรนเปรอ <laughs> สิ่งฟุ่มเฟือยต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือยังทำอีกเป็นพาร์ทไทม์อีก แต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้ว เริ่มเริ่มเข้าใกล้สู่อาชีพปัจจุบันนิดนึง เริ่มเริ่มแบบ
นั่นก็คือ
ซึ่งนั่นก็คือยังเป็นพนักงานขายของอยู่ แต่ว่าเป็นเอ่อร้านชื่อ His and Her Vintage ตอนนี้ไม่มีละเขาย้ายไปอเมริกา
อืมอืม
เขาจะขายแบบแว่นหมวกเครื่องประดับของ Vintage
แล้วเราต้องเข้าไปที่หน้าร้านเหรอคะ
จตุจักรจตุจักรอีกแต่ว่าเปลี่ยนเป็นโซนมือสอง
อ๋อ อืมอืม
อืมแล้วก็ร้านเนี้ยจะค่อนข้างแบบดังอ่ะอืมดังดังในหมู่มือสองเพราะว่าเหมือนของมันมาจากอเมริกาของมันสวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยตอนเนี้ยก็คือเพิ่ง
ของน่าจะหลากหลายด้วยเออ อืมอืม
crack ว่าอ๋อเรารู้จักอาชีพสไตลิสต์ครั้งแรกอะจากงานนี้แหละก็เริ่มเข้าใกล้อาชีพปัจจุบันแล้วแต่ก็ยังไม่รู้หรอกว่าคืออะไรรู้แค่ว่าโอเคเขามายืมของเพื่อไป
ปัจจุบัน
mix and match แล้วเขาก็เอามาคืนอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นก็คือน่าจะแบบยี่สิบยี่สิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยไหมตอน His and Her
ตอนที่ His and Her น่าจะสิบแปด
แสดงว่าทำทั้ง Common Tea แล้วก็ His and Her เวลาใกล้ใกล้กัน
ใช่ เวลาใกล้กันก็คือจบ Common Tee ก็คือทำ His and Her Vintage ต่อเลย
ขยันมาก
ใช่ อันเนี้ยก็คือเป็นพาร์ทไทม์ระหว่างที่เราเรียนอยู่ พอเรียนจบที่บ้านก็คือตัดจบ
อืม
ไม่ให้เงิน ทีนี้ก็คือมันจะต้องหาอาชีพที่แบบสร้างเงินเราและอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนั้นก็คือมีไปสมัครเป็นดีไซเนอร์ทั้งๆแล้วก็มีคนที่แบบยื่นข้อเสนอแบบให้ไปเป็นดีไซเนอร์ที่เขาอะไรอย่างเงี้ยก็มี แต่ว่าเหมือนเคยไปลองที่นึงแล้วไม่ไม่ชอบ ก็เลยพยายามหาว่าแบบมันมีตำแหน่งอะไรบ้างที่เรายังอยู่ในแวดวงนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็คือชอบมากที่อยากเป็นมากคืออยากเป็น
อืม
fashion editor แต่ด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างอ่ะมันมันไปไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอ่ะมานั่งดู choice อื่นซิแล้วก็เจอสไตลิสต์เราก็แบบเอ้ยลองลองทำการบ้านก่อนว่าสไตลิสต์คืออะไรเขาทำงานยังไงมันมีแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือจุดเริ่มต้นโดยการเป็นผู้ช่วยสไตลิสต์ก่อน
ลุยเลยไหม แล้วตอนนั้นทำ full time เลยไหม
ตอนนั้นเราทำ full time กับเขาเลยณตอนนั้นน่ะไม่รู้ว่าสามารถเป็นฟรีแลนซ์ได้
<laughs> ถ้ารู้ ถ้ารู้ทำไง
ถ้ารู้อาจจะ
ถ้ารู้
อาจจะไม่ได้
ทำ full time เออ
อาจจะไม่ได้ทำ full time ใช่ เหมือนตอนนั้นแค่รู้สึกว่า อุ๊ย แบบที่บ้านตัดเงิน ถ้าเกิดเรา full time เท่ากับว่าเราจะมี
เออเออ
income เข้าทุกเดือนทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยประกอบกับพี่เขาอะออกมาเป็นฟรีแลนซ์พอดี
ชัวร์ชัวร์ อืมอืมอืม
เราก็เลยแบบ โอเค ไปลุยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้ว full time อย่างงี้แบบมันต้องทำแบบเข้าออฟฟิศปะหรือว่าไปเจอกันที่กองไปเจอกันที่ถ่าย
ไม่ ก็คือก็คือแบบเหมือนเขาก็จะนัดว่าอ้าวันนี้ถ่ายงาน ถ้าต้องเตรียมตัวอะไรก่อน เขาก็จะนัดกันมาก่อน ว่าแบบอาจจะต้องไปยืมของหรือไปหาของนะ
อืมอืมอืม
ถ่ายงานต้องต้องคืนของไหมจบอะไรอย่างเงี้ย
เราทำเป็นผู้ช่วยอยู่กี่ปีอะ
ประมาณสองปีกว่าค่ะ
แล้วอะไรที่มัน transition อะไรที่ทำให้เฟิร์นมาทำทุกวันนี้
อ่า ไม่ได้ transition เป็นสไตลิสต์เลย <laughs> ทุกคนจะงงเล็กน้อย ก็คือหลังจากออกจากพี่เขาอะเพราะว่าอยู่ๆก็อยากเรียนต่อ
เออ
แล้วก็แบบอยากเรียนต่อด้าน
อืม
textile งงไหมเออ เป็นผู้ช่วยสไตลิสต์อยู่ดีๆอยากเรียนเรื่องผ้า
เออ แต่ว่าไปอยากเรียนเรื่องผ้า
อยากเรียนเรื่อง textile ที่อังกฤษอะไรเงี้ย ก็เลยเหมือนออกจากพี่เขา แล้วก็จะขอทุนไปเรียนต่ออะไรเงี้ย
ก็คือเป็นปอโทถูกไหม
ใช่ค่ะเป็นปอโท
อืมอืม
แล้วก็คะแนนไม่ถึงอะไรใดๆ ตัดจบไปก็คือกลับมาที่การหาเงินอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย มีแว็บไปสมัครแอร์นิดนึง
อืม เฮ้ย ทุกคน
มีมีแว็บไปสมัครแอร์แขกนิดนึง แต่ว่าระหว่างที่เราออกออกจากเจ้านายเก่าอ่ะ คือมันก็แบบเหมือนมีพี่น้องร่วมวงการอะไรเงี้ยเขาก็เห็นเขาก็เออแบบน้องน้องเฟิร์นอยากมาทำอันนี้ไหมแบบพี่มีโปรเจกต์อันนี้นะ แบบสนใจไหมก็เลยกลายเป็นว่ามองอันเนี้ยเป็น
อืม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 
side job ระหว่างที่แบบเรากำลัง
รอบางอย่างอยู่อืมอืม
รอบางอย่างอยู่อะไรอย่างเงี้ย ทำไปทำมามันก็เลยเป็นอย่างทุกวันนี้ คือเราแค่รู้สึกว่าเหมือนโอกาสมาเราก็รับหมด
อืม
คือตอนนั้นแค่แบบโอกาสมาฉันก็รับหมดแล้วนึกออกปะ
เออ
แบบว่าทำมิวสิกวิดีโอหรอวิไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำงานยังไง
เออ
แต่ว่ารับไปก่อนละกัน อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออเข้าใจได้เพราะว่ายิ่งทำมันจะยิ่งเจอตัวเองสำหรับเรานะพอยิ่งทำงานมันจะยิ่งรู้ว่าแบบ
อืม อืม
เฮ้ยอันนี้มันเป็นแบบนี้เราสนุกไหมถ้าไม่สนุกก็จบหน้าก็
อืม ก็ตอนนั้นก็
สวัสดีค่ะบ๊ายบายไม่ทำแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ แต่อันเนี้ยเหมือนอาจจะโชคดีที่เหมือนคนอ่ะมาติดต่อเพราะเขาเห็นหมายถึงว่าเขาเขาชอบสไตล์เราก่อน
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นเขาไว้ใจเราระดับหนึ่งไง
ใช่ใช่
แล้วพอเราไปอย่างสมมติที่เราบอกว่าเฮ้ยเราเราไม่รู้เหมือนกันว่ามิวสิกวิดีโอสไตลิสต์ของมิวสิกวิดีโอทำอะไรบ้างแต่ถ้าเราไม่รู้เราก็แค่ถาม
อืม จริง
อืมก็เป็นแบบเหมือน challenge มาเรื่อยๆจากเดิมที่เป็นผู้ช่วยสไตลิสต์ค่อนข้างแฟชั่นเลยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบแต่งตัวทุกอย่างกับกับบนนางแบบสู่คนจริงเพราะศิลปินก็คือคนธรรมดา
อืม ต้องให้มันดูจริงอืม
หนึ่งคนที่เขาจะต้องแบบมั่นใจหรืออะไรก็ตามแต่อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งตอนที่ทำตอนนั้นก็คือเรียกว่าเป็นฟรีแลนซ์เต็มตัวแล้วปะ
เรียกว่าเป็นฟรีแลนซ์เต็มตัวแล้ว
แล้วปัจจุบันนี้เฟิร์นจัดการกับแบบความท้าทายความเครียดหรือว่ามีวิธีดูแลใจยังไงกับ
อือฮึ
งานที่ทำหรือว่าโลกที่มันหมุนเร็วอะไรเงี้ย
คือมันต้องเต็มที่กับทุกสิ่งที่ทำก่อนนะหมายถึงว่าตั้งตั้งใจ
อืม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 
<laughs> แล้วก็เต็มที่แบบถ้าเราทำแบบเต็มที่แล้วเราตั้งใจเต็มที่แล้วแต่แบบเหมือนผลมันไม่ได้เป็นตามที่เราคาดอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ อืมอืมอืม
ก็ลองดูก่อนว่ามันแก้ได้ไหมถ้ามันแก้ได้เราก็แก้แก้เสร็จเราก็จะหายเครียดนึกออกปะแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันแก้ไม่ได้จริงๆอะวงเล็บเราต้องทำเต็มที่แล้วนะเธอต้องตั้งใจก่อนไม่ใช่เธอจะมา
อืม อืม จริงจริงจริง ทำเต็มที่ก่อนอืม เออเออ
ก็จะช่างมัน
เออ
ก็ปล่อยวางแล้วก็ช่างมัน
มันก็ทำอะไรไม่ได้
เพราะว่าเราทำแบบเราตั้งใจทำดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันไม่ได้แล้วมันเครียดคือเรารู้สึกว่าคนเราอะถ้ามันไม่ปล่อยวางอะมันก็จะเครียด
อยู่อย่างนั้นอืมอืม
อยู่อย่างนั้นอะไรเงี้ยเราเคยเป็นมาก่อนก็คือเหมือนหัวคิดตลอดเวลาแล้วไม่ใช่ว่านอนไม่หลับนะนอนหลับแต่ตื่นกลางดึกอืมก็เลยเริ่ม
อืม อ๋อตื่นขึ้นมาเลยเหรอ
นึกออกปะ ใช่สมมติว่าเรานอนเที่ยงคืนอย่างเงี้ยเอาละตีสามตื่นกลายเป็นว่าเช้าอะ
อืม เออ
เราเหมือนคน
ไม่ได้นอน
ไม่ได้นอนแล้วตื่นการตื่นของเราก็คือเอ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำอะไรบ้างนะแล้วก็จะไปต่อ
อ๋อ
เหมือนแบบเป็นเป็น autopilot อะ
เออเออเออเหมือนพอมันไปแตะคิดเรื่องหนึ่งแล้วมันก็จะแบบยิงยาวตืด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 ไปเรื่อยๆละ
อืม ใช่ใช่รู้สึกว่าปล่อยวางให้เป็นช่างมันให้ได้ก็จะก็จะเครียดน้อยลงอืม
เออ อืมอืม แล้วมี self care routine อะไรที่ชอบเป็นพิเศษไหม
อืมถ้าแบบง่ายๆแบบง่ายๆกลับบ้านทำได้จุดเทียนหอมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม เออ
เราก็แบบจุดเทียนหอมอ่านหนังสือที่ที่ไม่เกี่ยวกับอะไรเลยในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีไป
อืมอืม
sound bath บ้าง
อ๋อ
อ่า
อันนี้อยากไป
ไปแบบ ในส่วน healing ใดๆซึ่งตอนนี้ตอนนี้น่าจะฮิต
เออเออเออ ฮิตฮิตฮิต
เออน่าจะฮิตอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแค่แบบเหมือนไป healing ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่เหมือนไปเพื่อเซตระบบใหม่
ให้มัน balance ให้มันสบาย
ใช่ ใช่คิดว่าเนี้ยเป็นแบบ self care routine ของเรา
ซึ่งสุดท้ายแล้วนะคะก็อยู่ในช่วง How to have a good journey นะคะเดี๋ยวเรามาถามคุณเฟิร์นกันดีกว่าว่านิยามความสำเร็จในแบบของคุณเฟิร์นเป็นยังไงบ้าง
นิยามความสำเร็จของเราคือมันต้องมาพร้อมกับความสุขแต่คือจริงๆอะเราแอบไม่ได้ตั้งนิยามของความสำเร็จของตัวเองด้วยเพราะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะคือเรารู้สึกว่าถ้าเราตั้งไว้อะแล้วถ้าเราไปถึงแล้วอะมันจะไม่มีอะไรแบบพุชให้ไปต่อแล้วเราก็เลยคิดว่าเอออาจจะขีดเส้นแค่ความสุข
เออเออ อืม ให้ไปต่อ
แต่ว่าไม่
ถ้ามีความสุขล่ะคือโอเค
ถ้ามีความสุขแล้วคือโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืมเพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันไปถึงเป้าแล้วว่าบีบีมันไม่ได้พัฒนาอะไรแล้วว่าแล้วเราจะยังไงต่อเออเหมือนเราแบบเราได้มาแล้วแล้วมันจะเคว้งอันนี้ส่วนตัวนะเหมือนมันจะเคว้งว่าแบบ
แล้วเราจะยังไงต่อ เออเออเออ
เอาแล้วฉันยังจะต้องทำอะไรอีกไหมฉันจะต้อง
เพราะมันสำเร็จแล้วมันจบแล้ว
ใช่ฉันจะต้อง push ตัวเองอะไรอีกไหมให้มันสำเร็จไปมากกว่านี้อะไรเงี้ยอันนี้ก็เลยไม่ได้ตั้งขอแค่แบบมีความสุข
อืมอืมอืม ดี เป็นมุมมองที่ดี
อืม
ค่ะเราคิดว่า mindset อะไรที่นำพาให้ตัวเองมาอยู่ในจุดที่เป็นสไตลิสต์ตอนเนี้ยเราก็มีชีวิตที่เรารู้สึกว่าคุณเฟิร์นก็มีความ balance สูงมาก
อือหือ
แบบในความสุขแล้วก็ในการทำงาน
อือหือเรารู้สึกว่าเราอะเป็นคนที่ work life harmony
นี่ไม่ใช่ balance นะ harmony
เราจะไม่ balance เราจะไม่ balance เราจะ harmony เราจะทำทุกอย่างไปพร้อมๆกันแต่ต้องมีคุณภาพด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ อืม อืมอืมอืม
อันเนี้ยคือคิดได้ทั้งตัวเองและคนใกล้ตัวเอามาบอกเรา
อืม
เหมือนก็จะมีแบบน้องผู้ช่วยหรือบางลูกค้าบางท่านก็คือบอกเออคุณเฟิร์นดีจังแบบคุณเฟิร์นทำงานแล้วก็ยังได้ไปเที่ยวยังได้เจอที่บ้านเอาเพิ่งรู้ว่ามีน้องไปเที่ยวกับน้องด้วยสนุกจังหรืออะไรอย่างเงี้ยแค่รู้สึกว่ามันไม่ต้อง
อืม อืม อืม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 
work life balance อะมัน work life harmony ได้แค่เรา
อืมอืม harmony แบบทำไปด้วยกัน
ใช่แค่เราแบบแบ่งสรรปันส่วนว่าแบบโอเคอันนี้
อืม
priority อะไรก่อนแต่เราจะไม่ทิ้งอะไรเลยนะคือเราจะเราจะลากเราจะลากไปด้วยกันเรารู้สึกว่าอันเนี้ยแหละที่แบบเราอะทำมาตลอดและทำมานานมากแล้วด้วยแล้วแต่คนนะแต่ของเราอะเรารู้สึกว่าอย่างเงี้ยเราทำแล้วเรามีความสุข
อืม เข้าใจเข้าใจไปด้วยกัน อืม อืม จริงจริงเรามาถึงชีวิตตอนนี้มีแบบ value อะไรในชีวิตที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราให้ความสำคัญมากๆเลย
อ่ะมีมี health แล้วก็มี
อืม
relationship
อืม
แล้วก็มี growth อืม
growth นี่คือในทางไหนการงานในพัฒนาด้านทุกด้าน
คืออย่างอย่าง health อะ health คือสามอย่างของเราอะมันมี
อืม
subset อีกก็คืออย่าง
นี
health สุข่ภาพใช่ไหมสุขภาพจิตสุขภาพกายสุขภาพใจ
อืม อืมอืมอืม
<laughs> ต้องไปด้วยกัน
ค่ะ
เอออันเนี้ยคือที่แบบสิ่งที่เราให้ความสำคัญคือแบบถ้าร่างกายไม่แข็งแรงอะ
อืม
เราก็ทำอะไรไม่ได้ถ้าสุขภาพจิตเราไม่ดีอะคนรอบข้างเราก็รับรู้มันอาจจะไม่มีใครอยู่กับเราแล้วก็ได้เพราะว่าเราสุขภาพจิตไม่ดีเธอ toxic อะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ไม่ได้เหมือนกัน อืม เออแบบเธอ toxic <laughs> เธอ toxic เออ
อืมแล้วก็สุขภาพใจเราก็ต้องดูแลดูแลตัวเองเนาะแล้วก็
อืม
relationship อะคือของเราคือเหมารวมเลยหมายถึงว่าครอบครัวเพื่อน
อืมเพื่อน
คนรักหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเราว่ามันสำคัญอะหมายถึงว่าเธอจะเอาแต่เพื่อน
อืมอืมอืม ก็ไม่ได
ก็ไม่ได้เธอ้จะเอาแต่ที่บ้านก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
growth คือเออมันคือการเติบโตการพัฒนาคือเราแค่รู้สึกว่าพอโลกมันหมุนเร็วอย่างที่เราคุยกันเนาะเราต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเท่าเท่าที่ขีดจำกัดเราจะทำได้
เออ อืม
อืมก็รู้สึกว่าสามอย่างเนี้ยสำคัญกับเรามากณวินาทีนี้เลยอืม
สำคัญ จริงเพราะถ้าถามตอนยี่สิบอาจจะไม่ได้ตอบเหมือนกัน
อาจจะไม่ได้ตอบอย่างนี้อืมอาจจะไม่ใช่
อืม
health นำหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เพราะตอนนั้นฉันยัง
ใช่
ฉันยังเฮลอยู่
ฉันยัง health อยู่
แล้วเฟิร์นมองยังไงวันนี้คือเราคุยมาตั้งแต่แบบปัจจุบันอดีตแล้วก็มาถึงแบบสิ่งที่ทำให้มาถึงทุกวันนี้แล้วอนาคตอีกห้าถึงสิบปี
อือหือ อือหือ อือหือ
เฟิร์นมองตัวเองยังไงอาจจะด้านไหนก็ได้นะไม่จำเป็นต้องงาน
คิดว่าน่าจะเป็นคนแบบเดิมที่ยึด work life harmony ต่อไปแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะต้องพัฒนารอบด้านต่อไปเรื่อยๆ
ฮาร์โมนี อืมอืม
เพราะว่าเราไม่ได้ฝืนอะเรารู้สึกว่าต่อให้อีกห้าปีสิบปียี่สิบปีอะเราก็น่าจะเป็นอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆ
อืม
ส่วนทำอะไรอยู่อะคิดว่าน่าจะยังทำอาชีพที่ทำปัจจุบันอยู่ แต่ก็คิดว่าอาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง และอาจจะ
เออ
jump in เข้ามาอยู่ใน YouTube ด้วย
น
เอี่อ
ฝากติดตามในอนาคตนะคะ
ในอนาคตเดี๋ยวจะกลับมาดูอีกรอบว่าทำได้ไหมอืม
ถ้าเกิดเขามาเปิดช่องเดี๋ยวพาเขามาออกอีกรอบ <laughs> ก็ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากให้เฟิร์นอวยพรคนดูนิดนึงว่าจะมี Good Journey with Harmony ได้ยังไง
<laughs> ไม่อยากให้ทุกคนแบบต้องกดดันตัวเองอะคือหมายถึงว่ามันจะช้าจะเร็วอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้บอกว่าให้ปล่อย <laughs> แต่ไม่ต้องให้ซีเรียสมาก
อื ม
เพราะรู้สึกว่าทุกคนอะมันก็มีเวลาของตัวเอง ขอแค่แบบเออทำทำให้มันเต็มที่ แล้วก็รู้ว่าเราอยากจะไปในจุดไหน
อืม
คืออย่างที่บอกทำอะไรทุกอย่างอะคือถ้าทำเต็มที่อะมันถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จ แต่เราได้ skill ใหม่
จริง
เรามีระหว่างทางที่เราได้ อืมอย่ากดดันตัวเองเยอะ
อืม
กูเจอนี่มันต้องมีสักวันอยู่แล้ว
สุดท้ายนะคะ ก็จะขอมอบของที่ระลึกประจำรายการ นั่นก็คือสปอนเซอร์หลักของเราก็คือ Esta Daily Essential Spray ความหอมเพื่อการผ่อนคลายนะคะ เดี๋ยวให้เฟิร์นลองดมว่าเขาจะเลือกอันไหนอะลองอันแรกก่อน
ได้ค่ะอันไหนก่อน
กลิ่นแรกจะกลิ่น Daily Aesthetic ลองฉีดออกมาได้ ถ้า dry down แล้วมันอาจจะกลิ่นแบบแปลกไป
ไม่อยากฉีดที่ตัว
ไม่อยากฉีด เดี๋ยวมันไปตีน้ำหอมตัวเอง
ใช่
งั้นดมก่อนอะประมาณว่า
อ่า
แล้วก็อีกคนหนึ่ง
ชอบอันนี้
เฮ้ยจริงปะเนี่ยเราเดาทุกคนผิดหมดเลยอะ
ชอบอันนี้
ทุกคนไปตรงข้ามเลยอะชอบอันนี้หรอ ถ้าเป็น Sweet Escape อะมันจะเป็นเอ่อ Fruity Floral แต่จบด้วย Amber จะมีความ Woody Earthy แต่มีความหวานและสดชื่นตอนต้น
โอเค อือหือ
ส่วน Daily Aesthetic จะเป็นตัว Tea แล้วก็ White Floral
อืม แต่ White Floral มันชัดไงเราไม่ชอบ
ชัดเออรู้สึกว่ามันอาจจะฉุนไปนิดนึงป่ะ
White Floral ใช่
แต่ว่าถ้าฉีดออกมาก็จะได้กลิ่น tea ชัด แล้วตอน dry down ก็จะเป็น tea แต่อันเนี้ย
อือหือ
dry down แล้วจะเป็น woody
อ่า
อาจจะชอบติด woody
ใช่ ติด woody
ทางเราก็จะขอมอบของที่ระลึก
กลิ่นนี้
เป็น Sweet Escape ให้กับเฟิร์นนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็เพื่อนๆทุกคนถ้าอยากมีชีวิตที่มี work life harmony ก็สามารถ <laughs> มาสั่งสเปรย์ตัวนี้ได้นะคะ
อือหือ
เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างใต้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่กับรายการ Talk ที่ยาวมากๆของพวกเรานะคะ ติดตามช่องทางของเราทั้งคู่ได้
ดังนี้
ตึงๆนะคะ ก็วันนี้ก็ไม่รู้ว่าคนดูจะได้อะไรไหมนะคะ
แต่คิดว่าได้ไม่มากก็น้อย ลองไปปรับใช้กับตัวเองดู ถ้าเกิดอันไหนอันไหนที่เข้าหมายถึงอันไหนที่ที่ที่ดูที่ฟังแบบเรากับบีบีคุยกันแล้วรู้สึกว่า
อืมอืม อืมอืม
อุ๊ยชอบอันนี้จังอยากลองไปปรับใช้อะไรเงี้ยน่าจะเข้ากับตัวเอง
อืม
เราก็แบบเราก็ดีใจ
ต้องได้แล้วแหละ
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าดูเราไม่ชอบ เราก็ดีใจที่คุณอะค้นพบตัวตนว่าข้อไหนที่ไม่ชอบจะได้ไม่ต้องไปยุ่งหรือจะได้ไม่ต้องไปทำ
ใหญ่เออใช่ใช่ จริงจริงแล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองเยอะๆ
อืม
ถ้าโอกาสไม่มาเราก็เดินไปหาโอกาสได้
ใช่ ถูกต้อง
วันนี้ก็เราสองคนก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ Sending you guys a lot of love นะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย